สวัสดีครับผมผมช่างเบิ้ม iFurman ครับ พบกันอีกแล้วครับในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ผสมสีน้ำมันครับ แต่อย่าลืมครับผม สีย้อมไม้ของผมครับมีหลายสีที่ต้องการครับผมครับ
โอเคครับช่างเบิ้มพอดีมีคนเอ่อถามเข้ามาว่าเอ่อสีน้ำมันเนี่ยเราสามารถอ่าใช้ทินเนอร์ผสมได้ก่อ
ได้ครับผม
อ่าอันวันนี้เราจะเลยมาทดลองก็พอเนาะ
ครับผมได้ครับผม
ว่าเวลาเรา อ่าใช้ทินเนอร์ผสมเนี่ยผสมจะใดแล้วก็เวลาผสมแล้วมันออกเป็นจะใด
ครับ ครับผมอันนี้สีน้ำมันนะครับผม ที ยู เอ ครับผมของ ที ยู เอ เนาะอ่าเป็นกระป๋องเก่าแล้วผมทิ้งไว้นานแล้วผมไม่ได้ใครได้ใจผมก็ลืม มันอยู่ในกล่องสีเนาะกระพอมใครหัน <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นสีเก่าครับผมมันแข็งครับจะไปตกใจครับผมเดี๋ยวผมแกะให้พอครับผม ไอโป้อยู่ใน นะครับมันจะมีเปลือกแข็งอยู่สีน้ำมันจะเป็นเวลาผสมแล้วครับผมเนี่ยครับสีน้ำมันครับ มันต้องตกใจครับผมแกะนี่เอาออกหมดครับ เอาตัวเนี้ยเนี่ยทิ้งเลยครับผม ฟางไปทิ้งฟางเนาะครับผม <laughs> ครับ นี่ครับต้องตกใจครับผมอันนี้เป็นจะได้สีมันมาเข้ากันกะสีขาวแล้วแต่ยังเป็นสีที่มันต้องตกใจครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเททินเนอร์ลงไปเลยเนาะครับ
ครับผม
ง่ายๆครับผมใช้ทินเนอร์ผสมได้ครับ
เพราะอย่างเราต้องใช้ทินเนอร์ผสมอะบ่
คือไม่แห้งเร็วครับผม
คือมันแห้งเร็ว
แห้งเร็วกว่าสีน้ำมันครับน้ำมันธรรมดาครับแต่ผมบอกไปเลยครับผมแต่ถ้า เล็กเขาลองปื้นด้วยผสมด้วยน้ำมันแล้วเนี่ยเขาผสมทินเนอร์หลายๆเนี่ย ราทาไปเนี่ยมันสอบฟองเหมือนหลังคางคกแต่มันต้องตกใจ
อืม
มันแก้ได้แต่ว่าทางดีเนี่ยถ้าเขาใช้น้ำมันอะพยายามให้ใช้น้ำมันครับใช้ทินเนอร์ใช้ทินเนอร์ไปเลยจะดี
อืม อืม
แต่เจ๊จางได้น้อยหนึ่ง
นิดนิดหน่อยพอ
อ่านิดหน่อยให้มันแห้งเร็วหน่อยครับครับผม
อืม โอเค
ครับเดี๋ยวผมจะค้นพอนอกว่าส่วนนี้ใช้ได้จะได้ครับ แต่ยากหน่อยครับสีมันเมินนั่นเนาะครับ นี่ครับ นะครับผสมทินเนอร์ได้ครับ นะครับผมเลยเป็นสีขาวแล้วครับ ขาวว่าแต่เนาะนี่มันขาวออกครีมควันบุหรี่เนาะครับ
ครีมครีม
ครับผม อ้าวครับนี่ครับเข้าแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้วเบิ่มจะท้าพอตัวก่อนนี่
ท้าพอก็ครับครับเลยผมจะท้าพอครับผม
พอสักพอ ท้าพอสักน้อยแล้วกันเนาะ
อ่าครับผม
ว่ามันเอ่อท้าออกมาแล้วเนี่ยมันมันจะแตกก่อนหรือว่ามันจะเป็นจะใด
ครับผม ผมท้าไม้นี้เนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาแป้งก่อนอ่านี่ครับแป้งครับผมก็แป้งสไปร์ทั่วไปนะครับผม แป้งปลากุนเท่านี้ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ
อืม
นี่ผสมทินเนอร์ครับผมเดี๋ยวจะแห้งเร็วกว่าน้ำมันครับลองลองเทียบกันพอเลยครับผสมน้ำมันกับผสมทินเนอร์พอ
อืม อืมอืม
ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร
แล้วก็เอาอีกดีกว่าเบิ้มถ้าสรุปแล้วเนี่ยเออเราควรจะใจน้ำมันหรือว่าใจทินเนอร์ดี
แยกไปเลย
แยกไปเลย
ถ้าคนมันเป็นนะมึงเทียบไปเจอสมมติเขาทาสีน้ำมันแล้วเองมันก็
อืม
เขาใส่ผสมทินเนอร์นักเนี่ยถ้าไปทาทับหลายๆเที่ยวมันจะป้องได้เออเพราะมันเป็นสูตรของมันมันจะสูตรของมันไง
มันจะฟ้องอืม อ๋ออันนี้คือแบบสูตรแบบเฉพาะตัวแล้วกันเนาะสูตรทางลัด
อ่า เส้นทางลัดของทอดตัว
เอาไว้ใจส่วนตัวไอ้เนาะ
เอ่อนี่ผมมีความรู้มาผมเลยมาสอน
เอออันนี้ไว้ใจส่วนตัวแปลว่าเอ่อเอ่อเฮาบ่มีน้ำมันเนาะ
ครับผม ผมมีน้ำมัน
แล้วเฮามีทินเนอร์
มีทินเนอร์เอาเจทินเนอร์แทนก็ได้ครับผม
ทินเนอร์แต่จะใส่นิดเจือจางนิดหน่อยพอ
เจ๊จางนิดหน่อยครับ
โอเคครับช่างเบิ้มสำหรับวันนี้
ครับผม ครับ ครับนี่
หันว่าวันนี้มีโปรโมชั่นหยัง
โอ้ผมขายสีย้อมเนี่ยครับผม
เอ่อป
วันนี้ครับผม
<laughs>
ซื้อสามขวดแถมอย่างก็ครับดินโป้หนึ่งกระป๋องครับผมในราคาร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับผมก็คือว่าเอ่อไอ้สีสีย้อมเนี่ยหนึ่งชุดมีสามสีเนาะ
นี่สามสีที่ต้องการสามารถสั่งได้
แต่ว่า เอ่อแต่ว่าราคาสีได้นะครับ
ครับผม คักสีนะครับสีหรือว่าจะสีเอ่อ ย้อมเหลืองย้อมแดงย้อมดำ
เหลืองสองแดงหนึ่ง อืม
ได้หมดครับผม
ครับผมแล้วก็เฮาพอดีว่าอ่าหันมีคนอยากได้ดินโป้ด้วย
อยากได้ดินโป้ครับผม
ก็สั่งมาเลยว่าจะได้ดินโป้สีหยัง
สั่งเลยจะเอาสีอ่าสีอย่าง
ก็แถมดินโป้เนี่ยราคาร้อยห้าสิบบาทฟรีเลย
ครับผมแต่พยายามเอาตัวเทียบสีมาผมหน่อยหนึ่ง
อ่า
ผมจะได้ผสมถูกครับ
โอเคครับโปรโมชั่นนี่ก็ถึงเดือนหน้าเนาะถึงเดือน
ครับผม เดือนหน้าครับผมเดือนหน้าครับ
สิงหากันยาหมดสิ้นเดือนกันยา
ครับผมออกพรรษาพอดีครับผม
ครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเทคนิคการผสมสีน้ำมันง่ายๆสำหรับ
ครับผม สีน้ำมันง่ายๆครับผมง่ายๆครับ
แบบช่างเบิ้มเนาะ
ช่างเบิ้มครับอันนี้
โอเคครับ
สำหรับคนที่อยู่บ้านไหนก็ดีที่ว่ายัง
มือใหม่ทำ
มือใหม่หัดทำครับครับผมผมสอนให้เรียนรู้ว่าตรงนี้มันใช้ได้หรือไม่ใช้ไม่ได้ครับ
ง่ายๆนะ โอเคครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณช่างเบิ้มครับสวัสดีครับช่างเบิ้ม
ครับสวัสดีครับผม